อกุศลกรรมบท10จุนทะ ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่าง ความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่าง ความไม่สะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่างเป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติ ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงหยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต 2. เป็นผู้มีปกติถือเอาสิ่งของที่มีเจ้าของมิได้ให้ คือวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของบุคคลอื่นที่อยู่ในบ้านหรือในป่าก็ตาม เป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งการขโมย 3. เป็นผู้มีปกติประพฤติผิดในกาม คือประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันทำรักษาเป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในศีลไหม โดยที่สุด แม้หญิงอันเข้ามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แลเป็นความไม่สะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่างเป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติ กล่าวเท็จ ไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่า บุรุษผู้เจริญท่านรู้สึกอย่างไร ท่านจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้ บุรุษนั้น เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรใดๆก็เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ 2. เป็นผู้มีวาจาส่อเสียด คือฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้น เพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้เพื่อทำลายฝ่ายโน้น เป็นผู้ทำคนที่สามัคคีกันให้แตกกัน หรือทำคนที่แตกกันแล้วให้แตกกันยิ่งขึ้น พอใจยินดีเพลิดเพลินในการแตกกันเป็นพวก ผู้กล่าววาจาที่กระทำให้แตกกันเป็นพวก 3. เป็นผู้มีวาจาหยาบ อันเป็นวาจาหยาบคายกล้าแข็งแสบเผ็ดต่อผู้อื่น กระทบกระเทียบผู้อื่น แวดล้อมอยู่ด้วยความโกรธ ไม่เป็นไปเพื่อสมาธิ เขาเป็นผู้กล่าววาจามีรูปลักษณะเช่นนั้น 4. เป็นผู้มีวาจาเพ้อเจ้อ คือเป็นผู้กล่าวไม่ถูกกาล ไม่กล่าวตามความจริง กล่าวไม่อิงอรรถไม่อิงธรรมไม่อิงวินัย เป็นผู้กล่าววาจาไม่มีที่ตั้งอาศัย ไม่ถูกกาละเทศะ ไม่มีจุดจบ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความไม่สะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลในกรณีนี้เป็นผู้มากด้วยอภิชฌาความเพ่งเล็ง เป็นผู้โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่า สิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเราดังนี้ 2. เป็นผู้มีจิตพยาบาท มีความดำริในใจเป็นไปในทางประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเดือดร้อนจงแตกทำลายจงขาดสูญจงพินาศอย่าได้มีอยู่เลยดังนี้เป็นต้น 3. เป็นผู้มีความเห็นผิด มีทัศนวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยัญที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มีผล โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาบิดาไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งในโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเองและประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มีดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แลเป็นความไม่สะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แลเรียกว่า อกุศลกรรมบถ10จุนทะ บุคคลประกอบด้วยอกุศลกรรมบถ10เหล่านี้ ลุกจากที่นอนตามเวลาแห่งตนแล้ว แม้จะลูบแผ่นดิน ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะไม่ลูบแผ่นดินก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะจับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะไม่จับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะจับหญ้าเขียวก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะไม่จับหญ้าเขียวก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะบำเรอไฟ ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะไม่บำเรอไฟ ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะไหว้ดวงอาทิตย์ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะไม่ไหว้ดวงอาทิตย์ ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ แม้จะไม่ลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นคนสะอาดไปไม่ได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร จุนทะ เพราะเหตุว่า อกุศลกรรมบท10ประการเหล่านี้เป็นตัวความไม่สะอาด และเป็นเครื่องกระทำความไม่สะอาดจุนทะ อันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยอกุศลกรรมบททั้ง10ประการเหล่านี้เป็นเหตุ นรกย่อมปรากฏ กำเนิดเดรัจฉานย่อมปรากฏ เปรตวิสัยย่อมปรากฏ หรือว่าทุกขติใดๆแม้อื่นอีกย่อมมี กุศลกรรมบท10จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่าง ความสะอาดทางวาจามี4อย่าง ความสะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้วางสัตรา มีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ 2. ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ มิถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดีในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งการขโมย 3. ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันทำรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเข้ามั่นไว้ด้วยการคล้องมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางวาจามี4อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้ละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดีไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไรท่านจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้ บุรุษนั้น เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรใดๆก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ 2. ละคำส่อเสียด เว้นขาดจากการส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วก็ไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพรียงเป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียงเป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน 3. ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสต ให้เกิดความรักเป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควร กล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัย กล่าวแต่วาจามีที่ตั้งมีหลักฐานที่อ้างอิงมีเวลาจบประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่เวลา จุนทะ อย่างนี้แลเป็นความสะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางใจ มีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเราดังนี้ 2. เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาทมีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์มีสุขบริหารตนอยู่เถิดดังนี้เป็นต้น 3. เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่ว มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี ดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แล เรียกว่ากุศลกรรมบถ10จุนทะ บุคคลประกอบด้วยกุศลกรรมบถ10ประการเหล่านี้ ลุกจากที่นอนตามเวลาแห่งตนแล้ว แม้จะลูบแผ่นดินก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลูบแผ่นดิน ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้เป็นคนบำเรอไฟ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไหว้พระอาทิตย์ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ไหว้พระอาทิตย์ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นคนสะอาด ข้อนั้นเพราะเหตุไร จุนทะ เพราะเหตุว่า กุศลกรรมบถ10ประการเหล่านี้ เป็นตัวความสะอาด และเป็นเครื่องกระทำความสะอาด จุนทะ อันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบถทั้ง10ประการเหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทพจึงปรากฏ หรือว่าสุคติใดๆแม้อื่นอีก ย่อมมี